สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาวเกษตรเนาะค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญมาตัดข่า อันจะชำข่าเนาะค่ะเนาะ แม่เพ็ญก็สิตัดออกประมาณนี้นะคะ จะชำข่า ชำไว้ปลูกค่ะ ตัดออก สิชำใส่ถุงไว้ซะก่อน ให้เขาออกต้น ออกต้น ออกรากซะก่อน จั่งจะเอาไปปลูกเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ ตัดไว้ ซื้อน้องมานะคะ น้องเพิ่นเอามาขายให้เนาะค่ะเนาะ ก็ได้หลายอยู่ค่ะ เป็นข่าเหลืองนะคะ พี่น้องคะ เป็นข่าเหลือง อันบ้านแม่เพ็ญมันบ่มีข่าเนาะค่ะ มันเป็นช่วงอยากปลูกยากจักหน่อย ก็เลยหามาปลูกนะคะ หามาปลูกอีกก่อน นี่ ข่าเหลือง เฮาสิชำใส่ถุงไว้เนาะค่ะเนาะ ชำใส่ถุงไว้ พออันเขาโป่งใบออกราก มีรากเดินแล้ว เฮาจั่งเอาไปลงหลุมนะคะ นี่ ปลูกอยู่ปลูกกินค่ะพี่น้อง แต่ข่าแดงนั่นมีอยู่ดอกค่ะ ข่าแดง ข่าลิงน้อยเฮานั่น มีอยู่ กินแต่ตัวนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าข่าเหลืองนี่ปลูกค่อนข้างยากจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าสิเป็นนำดินบ้านเฮาก็บ่จักเนาะ ดินเฮาก็อาจจะบ่ดีปานใด เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็จั่งซี้ก็สิบีออกอีกนะคะ นี่ก็สิบีออกอีก ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ได้หลาย อันนี้ก็สิหมดแล้วนะคะ เหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ได้หลายอยู่ นี่ ตัวนี้นำ แล้วก็ตัวนี้นำนะคะ เอาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากคลิปแม่เพ็ญแหน่เด้อค่ะเด้อ คนเฮ็ดเกษตรนะคะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกค่ะ บ๊ายบายค่ะ